รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ร่วมเจาะเกาะติดโดย นีเวียเมน Honda City น้ำดื่มรีเจนซี่
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเจาะเกาะติดกับดิฉันบุญยิตางามสรรพสินค่ะ ช่วงนี้ค่ะเราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของพลังงานค่ะ พลังงานที่ว่านี้นะคะก็เป็นในเรื่องของพลังงานทดแทนที่จะทำให้โลกของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะ เราจะตามคุณอัญชนาโตซาวาไปที่จังหวัดกาญจนบุรีกันค่ะ
ห้าเซียนด้านพลังงานทดแทนแค่ชื่อก็น่าสนใจใช่ไหมล่ะคะ เอาละค่ะเราจะมาดูห้าเซียนที่ว่านี้ว่ามีอะไรบ้าง กับงานมหกรรมพลังงาน คาราวานพลังงานคน สร้างชุมชนคนพลังงาน ที่จัดขึ้นเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แถมไฮไลท์ของงานนี้ไม่ธรรมดาอีกด้วยค่ะ จะเป็นเพราะอะไรไปฟังพร้อมๆกันเลย
โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ได้รับทุนสนับสนุนจากสสสนะครับให้แต่ละชุมชนเนี่ยไปทำพลังงานทางเลือกที่เป็นผลดีต่อสุขภาพของแต่ละชุมชน บางชุมชนมีขยะมีน้ำเสียก็ทำเป็นแก๊สชีวภาพ บางชุมชนไม่มีพลังงานไฟฟ้าเข้าถึง ก็ไปทำเทคโนโลยีที่ผลิตพลังงานไฟฟ้า อาจจะเป็นเซลล์แสงอาทิตย์ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการใช้แก๊สชีวมวลครับวันนี้ก็เลยเป็นวันที่ทุกๆคนเนี่ยที่ได้มีการพัฒนากันมาต่อเนื่องแล้วเนี่ยนะครับก็เอามาผลงานมาแลกเปลี่ยนมาแสดงกันนะครับ ก็มีบูธหนึ่งนะครับมาจากเพชรบูรณ์ก็พ่อผู้ใหญ่ประสิทธิ์ก็ทำเสนอเรื่องเตานะครับอาจารย์ลือพงศ์ก็ทำเสนอเรื่องเตาต้มไอน้ำนะครับเสร็จแล้วอาจารย์วิชิตก็เสนอเครื่องกำเนิดไฟฟ้าจากไอน้ำในระหว่างที่ตั้งบูธอยู่ใกล้ๆกันก็เลยบอกว่าเอ๊ะเราน่าจะเอาสามอันนี้มาต่อกันครับอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่ไม่ได้วางแผนว่าจะมีการโชว์สิ่งนี้ แต่บังเอิญสามบูธเนี่ยมามามานั่งคุยกัน ก็รู้สึกว่าเออสิ่งของคุณก็ดีเอามาต่อกับของผมหน่อย เอาไปต่อกับอีกของคนหนึ่งหน่อยก็เลยกลายเป็นกลายเป็นนวัตกรรมใหม่
ภายในงานก็จะมีการจัดเป็นโซนๆที่พร้อมจะให้ความรู้ทางด้านพลังงานทดแทน หรือพลังงานหมุนเวียน เช่นซุ้มพลังงานแก๊สชีวภาพ ที่นำเอาสารอินทรีย์ อย่างมูลสัตว์ น้ำเสีย มาหมักจนกลายเป็นก๊าซมีเทน ซึ่งก๊าซมีเทนนั้นสามารถนำมาเป็นเชื้อเพลิงได้ ต่อมาก็คือซุ้มพลังงานชีวมวลค่ะ ซึ่งมีการนำนวัตกรรมด้านเตาชนิดต่างๆมาโชว์ พลังงานชีวมวลเกิดจากการนำเอาเศษวัสดุทางการเกษตร อย่างซังข้าวโพด แกลบมาใช้เป็นเชื้อเพลิงในการเผาไหม้ ในสภาวะจำกัดอากาศ ซึ่งทำให้ประหยัดในเรื่องของเชื้อเพลิงนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ซุ้มพลังงานน้ำ ซุ้มพลังงานแสงอาทิตย์ และซุ้มพลังงานลม ที่นำเอากังหันลม รูปแบบต่างๆ มาผลิตปั่นเป็นกระแสไฟฟ้า แทนการใช้น้ำมัน รวมไปถึงแผงโซลาร์เซลล์ขนาดต่างๆ นอกจาก ห้า โซนนี้แล้วนะคะ ยังมีซุ้มการจัดการขยะ ตลาดนัดสีเขียว และร้านของดีเมืองกาญจน์ ที่นำมาจำหน่ายในงานนี้โดยเฉพาะ มาดูนวัตกรรมที่เป็นไฮไลท์ของงานนี้กันบ้างค่ะ คงต้องบอกว่าสมกับเป็นกูรูด้านพลังงานทดแทนจริงๆ เพราะพวกเขาสามารถนำนวัตกรรม สาม ชิ้นของแต่ละเครือข่ายมาทำเป็นนวัตกรรม เครื่องกำเนิดไฟฟ้า
เราไล่ตั้งแต่ของผู้ใหญ่ประสิทธิ์นะครับ ก็เป็นเครือข่ายของของผู้ใหญ่ ถัดมาก็เป็นอาจารย์ลือพงศ์นะครับ แล้วผมก็มาต่อยอดอีก อันนี้ก็เป็นลักษณะของ <laughs> สามนวัตกรรมที่มาเชื่อมต่อกันแล้วล่ะนะครับ ถามว่านวงานมหกรรมนี้มันมันมันดีไหมนะครับ ในความคิดผมว่ามันดี เพราะว่าหนึ่งก็คือ คนที่ผ่านมาผ่านไปนะมาเห็นแล้วก็บอกเอ๊ะอันนี้มันทำได้เหรอ อันนั้นมันทำได้เหรอนะครับเขาก็จะได้เป็นแรงกระตุ้นที่กลับไปว่าสิ่งบางสิ่งเนี่ยเรามองละเลยไปเนี่ยเราควรน่าจะย้อนกลับมานะครับ เพื่อให้มันเกิดประโยชน์ได้มากกว่านี้นะฮะแล้วเป็นประโยชน์อย่างน้อยๆเนี่ยเป็นการลดต้นทุนใช่ไหมฮะลดต้นทุนในเรื่องของการใช้ไฟฟ้าลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในด้านพลังงานของเราได้ด้วยนะครับ
นอกจากจะเป็นสุดยอดนวัตกรรมด้านพลังงานที่ถือว่าเป็นครั้งแรกของโลกเลยก็ว่าได้ แน่นอนว่าความรู้ใหม่ๆที่พวกเขาได้รับนั้นจะนำไปสู่การช่วยกันแก้ไขปัญหา และพัฒนาประเทศชาติในด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมต่อไป อัญชนาโตซาวารายงาน
ถือได้ว่าเป็นการต่อยอดนำเอาความรู้มาสร้างสรรค์เป็นนวัตกรรมใหม่ๆ ช่วยให้โลกใบนี้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ ยังอยู่กันที่งานนี้ต่อค่ะ แต่ว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับแบตเตอรี่ไร้มลพิษ จะเป็นอย่างไรมาติดตามกันได้ในครั้งต่อไป และทั้งหมดนี้คือเจาะเกาะติดประจำค่ำคืนนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้กันได้ใหม่ในเจาะเกาะติด วันนี้หมดเวลาแล้วขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ